คนลูกสองแล้วมันก็ต้องมีหลวมกันบ้างเป็นธรรมดา แล้วเวลาที่จะมีอะไรกับแฟนแต่ละครั้งเนี่ยคือว่าปัญหามันเยอะมาก เรื่องหลังเร็ว ไม่แข็ง ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย ไม่รู้ว่าเขาได้ยาตัวไหนมา ดีมาก จะบอกว่าจากที่ว่ายังไม่เคยรู้เลยว่าจุดสุดยอดเป็นยังไง พอแฟนมันได้กินตัวเนี้ย ครั้งแรกมันบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันลองกินสามสิบนาที ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อนะ แต่พอสักพักหนึ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออมันเริ่มนานว่ะ มันดีว่ะ มันเริ่มเย็ดมันขึ้น มันทำให้เรามีอารมณ์ร่วมมากขึ้น แล้วเราก็แปลกใจเลยว่าทำไมของเรามันถึงฟิต เหมือนเด็กอายุสิบสี่อ่ะ แล้วก็น้ำก็เยิ้มเหมือนกับว่ามันหลั่งออกมาเองอะเนาะ จากไม่เคยมีความสุขเลยเชื่อไหมพอเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากอะ ไม่ว่ามึงจะซื้อหรือมึงจะไม่ซื้อต่อไปนี้กูจะเป็นคนซื้อให้มึงเอง เพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมาก จะบอกว่าดีมาก อยากให้ทุกคนได้ลอง